สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนัชพรใจมา ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเมโทร ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล มีผลการเรียนสะสม สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ สำหรับผลงานที่ภาคภูมิใจของดิฉันคือ ในระดับสถานศึกษา ดิฉันได้มีผลงานทางด้านกิจกรรม โดยได้รับปฏิบัติหน้าที่สมาชิกองค์กรนักศึกษา ได้รับตำแหน่งนายกองค์กรนักศึกษา เพื่อเป็นแกนนำนักศึกษาในการทำกิจกรรม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาค่ะ เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ให้ดิฉันได้นำทักษะ ความรู้ ความสามารถ ไปใช้ในสังคมในอนาคตได้ค่ะ อีกทั้งดิฉันยังได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของทางภายในและภายนอกวิทยาลัยค่ะ และรางวัลระดับประเทศที่ดิฉันได้รับคือ รางวัลความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมระดับโก การประกวดการแข่งขัน Smart Innovation สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่หนึ่ง การประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่สิบ ของการแข่งขันทักษะวิชาชีพ การประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ สถานศึกษาเอกชนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง วิชางานเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีน ระดับชั้นปวช การแข่งขันทักษะวิชาชีพ การประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ สถานศึกษาอาชีวะเอกชนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รางวัลนี้มอบโดยสมาคมโรงเรียนเอกชนจังหวัดเชียงใหม่ อีกทั้งยังได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนดีเด่นของเทศบาลนครเชียงใหม่ เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และผลงานทั้งหมดนี้คือผลงานที่ดิฉันภาคภูมิใจ ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันได้ศึกษาอยู่ในสถานศึกษาแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ